สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้มาพ้อกันอยู่สวนครับพ้อกันอยู่สวนตอนสายๆแดดร้อนๆเหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วผมหาเก็บบักแตง ไปเบิ่งกันเลยครับ หุ่นพี่น้องเก็บแตงมันหันเหี่ยแตกเหี่ยแตนเลยแดดแจ้แล้ว
เด็กน้อยแนะนำท่านได้กินแล้วสาวกินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำเมื่อนำไปไปเรียนน้ำกันต้มกันหมูกันขนมโคกนี่บ่ยากบ่
แตงมื้อนี้ ก็ได้หลายอยู่ครับ
ไปก่อนเงินใส่
ได้หลายก็ทุกมื้ออยู่
หลานหลานได้มีงานจัดการ
เก็บมาหลายมื้อแล้วครับบักแตงนี่ก็ได้แตงกวานี่
สุขาสุขีทุก
เก็บมาหลายมื้อแล้ว
ขายบ่เศร้า
มื้อนี้ได้หลายก็ทุกมื้อเลย
เจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้อง
งามงามพี่น้อง
ยามเช้ายามแลงแข่งสิลำ
มื้อนี้อายุครบ แล้วบักทั่วไปเบิ่งบักทั่วก่อน อายุบักทั่วครบแล้วพอเจ็บแล้ว สี่สิบห้าวัน แต่ว่าแตงนี่เก็บตั้งแต่พุ่นละ เดือนหนึ่งกับหามือพุ่นละ
ภาษา
เก็บมาเรื่อยๆมื้อนี้ก็ได้
ของแซ่บสู่ฟัง
สี่สิบห้าวันแล้ว ก็เลยมาเบิ่งบักทั่ว
ผมเบาเรื่องขนม
อายุมันได้แล้ว
แซ่บ
โอ้ย
เขาซา
งามครับพี่น้อง
ขนมโคกหมอลำ
ดกคัก
เด็กน้อยแนะนำท่านได้กินแล้ว
โอ้ยว่ามันสายฝน
เมื่อนำเมื่อนำไปเรียนน้ำกันต้มกันหมูกันขนม
พุ่นน่ะ ดกอีหลี
บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อ
งามงามงาม
ที่ไปก่อนเงินใส่ดอกลูกมือหลาน
เมื่อดกคัก
หลานได้มีงานจัดการสานต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขสาสุขีทุกเมื่อคนกิน
สวยงามมากพี่น้อง
บ่เศร้า บ่เศร้าแล้ว
เฮ้ยพุ่นน่ะ
หัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเช้า
งามคัก
แข่งสิลำ
พุ่นแม่บ้านเพิ่นเจ็บอยู่พุ่น ไปเบิ่งก่อน มื้อแรกก็อาจสิบ่ได้หลายดอกครับมันกำลังไง เก็บมือแรก นี่
ว่าเด้อนายว่าเด้อนายเอาอันนี้
งามอยู่
สาธุของขนมโคกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่
เลือกเก็บเอามือมันใหญ่
แม่ของผมของผมเบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปทันแซ่บอัศจรรย์ไปบ้านเขาซาได้แต่เขาว่า
ๆหน่วยนี่ก็พอเก็บแล้ว
หมอลำเด็กน้อยแนะนำท่านได้กินแล้วกินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำเมื่อนำ
ใหญ่อยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นหาเลือกเอา
การต้มกัน
ก็สิบ่ได้หลายดอกมื้อนี้
บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัท
ไปเบิ่งทางพุ่นกันนะ
แม่ใหญ่ที่ไปก่อนเงินใส่ดอกลูกมือหลาน มือหลานหลานได้มีงานจัดการสานต่ออีกแม่
โอ้ยแดดจ้าขนาดเลยพี่น้อง
ขอให้สุขสาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้า บ่เศร้าแล้วบ้านเฒ่าเจ็บหัวปวด
ไปเบิ่งเพิ่นเจ็บได้หลายบ่
อยู่ดีมีแห้งยามเช้ายามแลงแข่งสิลำให้
โอ้ได้หลายเติบอยู่นี่มือแรก ได้หลายเติบอยู่นี่สองโลละมั้ง มืออื่นมือฮื้อจังสิหลายคัก มันกำลังใหญ่ ก็ตามเป้าอยู่พี่น้อง ถือว่าตามเป้าอยู่งามอยู่ อายุพ่อเก็บก็ได้เก็บอยู่ โอ้ยดกคัก ดกขนาดเลย พูดนะ ว่ามันสายฝน บักทั่วนี่งามเสมอดีอยู่พี่น้อง ทางพุ่นก็งามนี่ ปลายแถวทางนี้ก็งามอยู่ งามสม่ำเสมออยู่งามตลอดแถวเลย แล้วก็โดกขนาด พูดน่ะ โดกอีหลีพี่น้อง อีกจักสี่หามือยังสิเป็นตะเบิงคักเด้อนี่มันมันใหญ่ขึ้นก่อนนี่มันกำลังสิใหญ่มือแรก เพราะท่านหลายหน่วยดอกหน่วยใหญ่มัน เก็บไปได้ประมาณจัก สองโลนี่มั้งแม่บ้านเก็บ คันอีกจักสองมือเนาะคือสิคักเนาะ อีกจักสองสามมือ เอามาโชว์เนี่ยเบ้ย สวยงามเลยพี่น้อง
ตัวปลอดสาร
งามคัก
ไม่หอดเครื่องบ่ง
งามงามงามตามเป้าอยู่พี่น้องอายุพ่อเก็บเก็บได้เลย ถือว่าดีมากเลย แตงกับแตงกัวกับตามเป้าอยู่ โอ้เขาเจ้า มา เลี้ยงอีปู มาเลี้ยงย่าปูเอาหมงไฟมาจูดถวายย่าปูพร้อมมือนี่ พุ่นเบิ่งเอาเด้อควนมันผู้ใดดวงดี <laughs> ควนหมงไฟมันงอเป็นตัวเลขบ่นั่น <laughs> หมงไฟเพิ่นมาเลี้ยงย่าปู เอ้าหมงไฟคือขึ้นไปซื้อนี่เนาะบาทลงมาซื้อได้เนาะบาทนี่ โอ้ยพี่น้อง แล้วควนมางอมาแง่งอยู่นี่ เอ้าควนเป็นเลขอีหยังล่ะนี่ หมู่บ้านก็มาตก เลาะ สูบสูบน้ำนะบางนึงเบ็บรถ
แล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้อง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละพี่น้อง
คือลำไม้
สำหรับคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้แหละ คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยสุขคน อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจใส่ผมต่อไป ใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าค่อยพอกัน สำหรับคลิปนี้สำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีครับ
ขนมนี่บ่มีไปทัน